สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tealaby นะคะ วันนี้จะมาเอาฉากจบอื่นๆนะคะในเกมที่ชื่อว่า Cat in the Box นะคะ ที่เคย live stream ไปคราวก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้ดูอันนี้ เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil และอาจจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องก็เป็นได้อ่าทีนี้เราจะมาโหลด น่าจะไฟล์นี้นะก่อนเข้าห้องใช่ไหม ทบทวนกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็คือเกมนี้เนี่ย ตัวเอกของเรานะคะ เข้ามาล่าท้าผีในคฤหาสน์ที่เคยเป็นเจ้าของลัทธินะคะ เป็นของลัทธิอะไรบางอย่างที่อยู่ๆก็หายตัวไปทั้งลัทธิเลยเมื่อเดือนก่อนนะ แต่ว่าก็เจอดีเขาให้แล้วเข้ามาแล้วก็ติดอยู่ในนี้ออกไม่ได้นะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีสัตว์ประหลาดมีอะไรอ่านเอกสาร แล้วก็มีการทำพิธีกรรมบางอย่าง แล้วมีตัวตนประหลาดนะ เหมือนจะคืบคลานมาในโลกนี้ ซึ่งในฉากจบที่เราเคยเล่นเป็นไปแล้วนะคะ จะมีฉาก Bad Ending ก็คือเราได้พบว่าคนแปลกหน้าที่มาช่วยเราไว้เนี่ย จริงๆแล้วเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นอนาคตนะ ที่สูญเสียตาไปแล้วข้างหนึ่ง ซึ่งพยายามหลอกเอาเราเนี่ยไปสังเวยนะ เพื่อที่เขาจะได้กลับออกไปโลกภายนอกนะคะ ทีนี้ฉากที่จบไปเนี่ยก็ต่อสู้นะ อันนั้น Bad End แล้วเนาะ สู้ สู้ไม่ไหวโดนจิ้มตาเอาตาไปบูชาแทนนะ แล้วตัวเราที่เล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ติดอยู่ในนี้ แล้วก็น่าจะวนลูปต่อไป อ่า พอมีฉากที่สู้ชนะเราก็จะมีให้เลือกว่าจะใช้นิ้วของคนแปลกหน้าสังเวยหรือใช้นิ้วเรานี่แหละ ถ้าเกิดใช้นิ้วคนแปลกหน้าเนี่ย ก็ออกจากคฤหาสน์ได้ค่ะ แต่ท้องฟ้าเป็นสีแดงก็บ่งบอกว่าไม่น่าจะได้กลับไปมิติเดิมนะ แล้วก็ตัวเราก็จะเหมือนกับวิ่งไปตกหน้าผาตายนะ แล้วก็ใต้หน้าผาเนี่ยจะมีศพอีกเยอะแยะเลยนะ อาจจะเป็นการบ่งชี้ว่าติดติดลูปไปหลายลูปแล้วก็ตายแบบนี้หลายลูปแล้วนะ เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเราโดนชิงลูกตาไปใน Bad End เนี่ย ตัวเราในอนาคตคนนั้นก็คงไปวิ่งตกหน้าผาเหมือนกันนะ อ่า แต่ถ้าเราเอานิ้วตัวเองสังเวยเนี่ย เราจะได้กลับออกไปโลกภายนอก แต่ว่า แหม เหมือนจะมีอะไรตามติดออกมาด้วยนะ โอเค คราวนี้เราทำอะไร คราวนี้เราจะทำตามที่คนแปลกหน้าบอกแบบไม่มีถงมีเถียงทั้งสิ้น อยู่ไหมอ่ะ ฉันมาแล้ว เธอมาพอดีเลย ฉันรอเธออยู่อ่ะ มองไม่ค่อยเห็นเลยตรงนั้นมืด แทบไม่เห็นว่ามีคนยืนอยู่ด้วยซ้ำอ่ะเนี่ยเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว นี่เขาก็จะให้เราทำพิธีกรรมนะ อันนี้ก็บอกว่าทำตามที่เขาบอก เขาบอกว่าการที่เราจะมีช้อยเลือกที่จะสงสัยคนแปลกหน้าเนี่ย ก็คือตั้งแต่เผชิญหน้ากับคนแปลกหน้าที่ได้มีการคุยกันนะคะ ข้ามประตูห้องเนี่ย สองสามครั้งเนาะ ประมาณสามครั้ง ซึ่งจะมีตัวเลือกว่าแบบไม่ถามอะไรเลยทำตามที่เขาว่ากับสงสัยในตัวเขา ซึ่ง อ่า นี่องค์ได้เลือกสงสัยไปทำให้มีช้อยสำหรับ อ่า ending ที่ต่อต้านเขาให้มีให้เลือกนะ ถ้าเราไม่สงสัยเขาเลยเอออเขาหมดนี่จะไม่มีให้เลือกนะ อันนี้บอกว่าให้ใช้นิ้วนะ จะไปใช้ได้ยังไงอ่ะ อืม นี่ก็เขาก็อ้างไงเอ้ยพิธีกรรมมันบิดเบี้ยวไงจับคนบูชายัญแค่นิ้วเนี่ยโหสบายบือเปล่า ฟังฉันเถอะนะ อ่านี่ไง อันนี้ อันนี้ช้อยช้อยแบบเฮ้ยมันต้องคิดหน่อยหรอไหมอ่ะ โอเคเราแกล้งแกล้งโง่ก่อน ก็ได้ อืม ที่ตัดเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือเธอนะ น่าจะเป็นของที่เขาใช้ในพิธีกรรมอ่ะ แหย่นิ้วลงไปในกล่องแล้วก็กดปุ่ม อ๋อ กล่องนั้นนะ จะเป็นการร้องขอมากเกินไป เดี๋ยวอันนี้มาตัดไปเองเลย หุบปากหน่อยได้ไหม ฉันทำใจอยู่ ร้องไห้ ทำ ทำ ทำไม่ได้ อึ๊ก ขนาดไม่เห็นภาพก็รู้สึกเหมือนจะเจ็บแทนหวาดเสียว จุดที่มันยากจบลงแล้วนะ ทีนี้หลับตาแล้วก็พูดคำต่อไปนี้นะ ข้าสังเวยแด่ท่าน ไม่มีทางเลือกอื่นละ ข้าสังเวยแด่ท่าน ข้าสังเวยแด่ท่าน เฮ้ย โอ้ นี่มัน อย่าหยุดนะ พูดจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดลง ข้าสังเวยแด่ท่าน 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 เฮ้ย ฮัลโหล หนีไปแล้วอ่ะ อันตัวเราเนี่ยอนาคตนะ หนีเฉยฮะ แล้วของทำพิธีกรรมมันก็หายไง มันเหมือนหมดลูปมันแล้วอ่ะ เอ๊ะ การสั่นสะเทือนหยุดแล้วอ่ะ มันได้ผลเหรอ เอ๊ะ <laughs> ถ้วยหาย ไม่ใช่ถ้วยว่างเปล่านะ ถ้วยหายอะ ของอะไรหลายอย่างหายไปด้วยอะ มันได้ผลใช่ไหมเนี่ย อะไรกันน่ะ แล้วคนแปลกหน้าหนีแบบกลับไปแล้วเหรอ เอ๊ะ จะเป็นคนที่แย่อะไรขนาดนี้ฉันอุตส่าห์ตัดนิ้วตัวเองเลยนะ ถ้างั้นถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปบ้างแล้ว เอาบังคับเองด้วยเหรอ โอเค เอาไม่วิ่งด้วยอ่ะ อ๋อ เฟดเอา อันนี้ไปให้ใช่ไหม จำทางไม่ได้แล้วอี แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกแปลกๆนะ ฉันรู้สึกเหมือนบางอย่างมันไม่ถูกต้องอ่ะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ไม่มีทางย้อนกลับด้วย ไปกันเถอะ โอ้ย ไอเทมมันกลับมาเหมือนกับตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกเลย นี่ไงมีเทปอยู่ตรงนี้ มีเอกสารตรงนั้น อ่า แต่ประตูทางออกมันไม่ออกนะสิ ฮัลโหล เฮ้ หยุดล้อเล่นกันได้แล้ว เธออยู่ไหนนี่มันไม่ตลกแล้วนะ ฉันขอโทษ ออกมาเถอะ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย อายดีซีฟ ฉากจบถูกหลอกนะ แล้วก็เสียงฝีเท้าที่เดินมาเมื่อกี้ ก็น่าจะ เป็นตัวเรา <laughs> เป็นตัวเราในอนาคตแน่ๆเลย เออ ในในอดีตอีกอีกรอบหรือเปล่านะ มันมันวนลูปอะทุกคน อ่า เป็นตัวเราอีกคนหนึ่งที่เพิ่งเดินเข้ามาดีกว่า อย่าพูดว่าอนาคตหรืออดีตแล้วเริ่มงงละ เป็นตัวเราคนใหม่นะที่เพิ่งเดินเข้ามาในคฤหาสน์ มันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเนื้อเรื่องนะ ตัวเอกที่ ถ้าเกิดทำพิธีกรรมไม่สำเร็จนะ โดยใช้ใช้นิ้วคนอื่นไม่ยอมใช้นิ้วตัวเองนะ คือตัวเองที่เป็นที่เป็นคนละคนเวอร์ชันน่ะ คนละเวอร์ชันกับตัวเรานะ เป็นคนอื่นนะ ในในนี้ในพิธีกรรมนี้ ถ้าไม่บูชายัญด้วยตัวเองนี่ออกไปไม่ได้ โอเค อ่ะ มา เดี๋ยวไปดูฉากอื่นอีกนิดนึงนะคะ จะมีเหมือนอารมณ์คล้ายๆ Easter egg อะ เล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ นอก เริ่มจาก เริ่มจากเราออกจากบ้าน ทันที พยายามออกจากบ้านคฤหาสน์ทันทีที่เข้าไป เอามา เราเข้ามาในคฤหาสน์กันใหม่อีกรอบนึง อันนี้ต้นเกมนะคะ นี่สงสัยว่าทำไมถึงยังมีไฟเปิดนะ เที่ยงคืนเจ็ดนาที อันนี้คุยกับกล้องอยู่นะ อ่ะ โอเค มีเทปหล่นด้วย มันเก็บ key item ตอนนี้ อืม อันนี้ฉันรู้สึกกลัวจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่น แต่ว่าฉันจ่ายค่าขนมตั้งสองเดือนน่ะ จะกลับไปมือเปล่าไม่ได้ ได้สิ ก- กลับไปไม่ได้ เฮ้ย พอทีน่า จะฉันกลับไปมือเปล่า พี่สาวต้องฆ่าฉันแน่ๆ โดนพี่ฆ่ายังดีกว่าโดนผีฆ่านะ เอ๊ะ อืม รู้ไหมว่าไม่มีอะไรได้ผลสำหรับฉันเลยอะ ทุกอย่างที่ฉันทำพยายามเนี่ยก็ล้มเหลวเสมออะ แต่ว่าอะไรที่ฆ่าฉันไม่ตายมันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นนะนะ <laughs> คนชื่อนั้นว่าไว้ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ถ้าเกิดฉันถ่ายผีติดในบ้านหลังนี้แล้วก็นะ มันจะดังเป้งเลย แล้วฉันจะได้กลายเป็นยูทูบเบอร์ full time ไง ก็ใช่อะ แต่ว่ามันไม่คุ้มนะ หรือเปล่า ไม่ต้องรีบก็ได้ทางออกไม่ได้หนีไปซะหน่อยอ่ะ เอ๊ะ ไม่ เธอเถียงฉันเหรอ ทะเลาะกับเกมอยู่ตอนนี้ ไม่ได้หรอกนะ ออก บอกให้ออก ใช่ใช่ อาจจะไม่ต้องถ่ายวันนี้ก็ได้อะ กลับกันเถอะ มาถ่ายทีหลังอะนะ ค่อยกลับมาทีหลัง เอ๊ะ เออ เอ๋ กด กดชิปมากไป เอ๊ะ เส้นทางมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ทีแรกอะ ไม่อะ มันก็แค่ยาวมา แล้วก็มีทาง ทางเลี้ยวด้วย อืม แปลกจังเลยอะ ทางมันดูไม่จบสิ้นเลยอะ ไกลมาก โอ้ เอ้ย จอมันมืดลงเรื่อยๆทุกคน มืด อ้าว มืดแล้วอ่ะ ได้ยินเสียงป่าอยู่ อ๋อ ก็ เล่ร่อนอยู่ตรงนั้นไปตลอดใช่ไหมสรุป ฉากจบนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปที่ฉากเล็กๆน้อยๆกันนะคะ โอเค เขาว่าอันนี้เนี่ยค่ะ ก็หลังจากที่เข้าประตูหน้าแล้วเนี่ย เราจะต้องยืนนิ่งๆอยู่ห้านาทีนะ เออเรารอมาเกินห้านาทีไปเยอะแล้วนะ ยังไม่เจอเลยอะทุกคน เขาว่าอะ <laughs> ก็ว่าอยู่นะว่ามันนานแล้วเมื่อกี้ทุกคนถ่ายทันไหมอ่ะ ตัวเราอีกคนนึงอะเปิดมาจากห้องครัวนะตรงซ้ายห้องครัวแล้วก็อะอะไรอย่างเงี้ยเอออะเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นฉากที่น่าจะสุ่มค่ะว่าต้องต้องรอห้านาทีขึ้นไปนะหรือ หรือเข้าประตูทางซ้ายอ่ะเดินไปเดินกลับระหว่างห้องครัวบ่อยๆนะ ตอนต้นเกมเนี่ยตอนที่เพิ่งเข้าเข้ามาในคฤหาสน์ครั้งแรกก็จะจะเจอคล้ายๆกันนะน่าจะสวนกับตัวเองแล้วเกมก็เลยบังคับจบเกมไปนะ ต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์นะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ เราค่อยเจอกันนะในเกมผีเกมอื่นกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ